หนึ่งในการแข่งขันสุดคลาสสิกของโลกที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีไม่มากก็น้อย และวันนี้พวกเขาจะห้ำหั่นกันอีกครั้ง เมอร์ซี่ไซด์เป็นชื่อเรียกของการแข่งขันฟุตบอลของสโมสรลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันซึ่งเป็นสโมสรร่วมเมืองเดียวกัน คือลิเวอร์พูลที่มีลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ไหลผ่าน โดยชื่อนี้ถูกเรียกขึ้นครั้งแรกในปีคศ 1955 เมอร์ซี่ไซด์ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ห้ำหั่นกันระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลและทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน การปะทะกันของทีมในเมืองเดียวกัน ฝีปากปะทะฝีปากของกองเชียร์ ฝีมือปะทะฝีมือของโค้ชของแต่ละฝั่งความดุเดือดเลือดพล่านในเกม ที่เป็นสีสันของศึกนี้กองเชียร์ของทั้งสองแน่นเต็มสนามไม่ว่าวันนั้นจะทำงาน ไม่ว่าวันนี้จะมีนัดไปเที่ยวหรือจะออกไปข้างนอก ต้องหยุดไว้ก่อนเพื่อรอดูคู่นี้ การันตีความดุเดือดที่บาครั้งทุกจังหวะทุกวินาทีที่แย่งชิงลูกกลมๆใบแดงที่มักเป็นสีสันของเกมนี้ไม่มีการมาอุดรอโต้ทั้งสองเล่นเกมรุกกันหมด ไม่มีใครเหนือกว่าใคร ไม่ว่าลิเวอร์พูลจะฟอร์มไม่ดี ไม่ว่าเอเวอร์ตันจะฟอร์มไม่ดี แต่ถ้าทั้งคู่โคจรมาเจอกันมันยอมกันไม่ได้ ต่างฝ่ายต่างงัดพลังภายในออกมาห้ำหั่นกันและกัน ว่าใครจะเป็นที่หนึ่งแห่งเมืองนี้ โดยการแข่งขันวันนี้ช่วงเย็น6โมงครึ่งมันจะรับประกันความพุ่งพล่านของแฟนบอลความพุ่งพล่านของนักเตะที่แพ้ไม่ได้ ลืมเรื่องสถิติออกไป เพราะนี่คือสิ่งแห่งศักดิ์ศรีที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็อย่าลืมเชียร์ ใครเป็นแฟนเอเวอร์ตันก็อย่าลืมเชียร์ แต่ถ้าแฟนทั้งสองทีมชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ